บึงกาฬเขามีการจัดพิธีทอดผ้าป่าขยะรีไซเคิลปลุกกระแสการคัดแยกขยะในชุมชนนะคะ ลดปัญหาปริมาณขยะด้วยค่ะ
นายพงศักดิ์ปรีชาวิทย์นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬนะครับก็ได้นำข้าราชการพ่อค้าประชาชนนักเรียนนักศึกษาตลอดจนผู้ที่ผู้นำชุมชนนะครับผู้นำท้องถิ่นกว่า หนึ่งพัน คนนะครับร่วมกันทอดผ้าป่าขยะเฉลิมพระเกียรติที่วัดอรัญญวิเวกนะครับเพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเป็นราชสักการะและก็เป็นการเจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการพัฒนาอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับซึ่งเป็นกิจกรรมที่เน้นความร่วมมือระหว่างส่วนราชการสถาบันทางศาสนาและชุมชนเนื่องจากคนไทยเนี่ยผูกพันกับพิธีกรรมทางศาสนาและก็เป็นศูนย์กลางการพบปะแลกเปลี่ยนความคิดการเรียนรู้ดังนั้นการจัดกิจกรรมนี้ก็จะเป็นการจูงใจให้ชุมชนคัดแยกและก็รวบรวมขยะรีไซเคิลนะครับนำมาเป็นปัจจัยในการทอดผ้าป่าแทนการใช้เงินนะครับจากนั้นประสานกับร้านรับซื้อคำนวณเป็นมูลค่าเป็นเงินเป็นจำนวนเงินนะครับเพื่อถวายวัดส่วนขยะที่คุณภาพที่มีคุณประโยชน์นะครับเช่นถุงพลาสติกก็จะนำไปสกัดเป็นน้ำมันเชื้อเพลิงชนิดต่างๆนะครับ
ค่ะนอกจากนี้ยังเป็นการเสริมสร้างความสามัคคีของสมาชิกในชุมชน สามารถลดขยะที่ต้องนำไปกำจัดได้อย่างยั่งยืนนะคะ เป็นการส่งเสริมให้ประชาชนรู้จักวิธีการและเห็นความสำคัญของการคัดแยกขยะออกเป็นประเภทต่างๆ กระตุ้นสร้างจิตสำนึกในการร่วมมือกันดูแลสิ่งแวดล้อม และสร้างความสามัคคีภายในชุมชน คือเอาขยะมาทำบุญผ้าป่าเนี่ยนะคะ
อืม
อย่างที่เราเห็น
แปลงขยะให้เป็นเงินนะ
ใช่ แล้วก็ร้านร้านรับซื้อของเก่าเนี่ยเขาก็จะมารับซื้อแล้วก็แปลงเป็นเงินถวายวัดอีกทีหนึ่งนะคะญาติโยมไม่ต้องนำนำเป็นแบบเงินมานะคะ
นะ อืมเอ๊ะเขาท่าดีนะ บางคนอาจจะเข้าใจเอาขยะไปถวายไม่ใช่
ไม่ <laughs> เอาไปรวบรวม
<laughs> เอาขยะ ไปขายขยะขยะ
คัดแยกขยะก่อน
เป็นเงินแล้วก็เป็นปัจจัยเป็นเงินบริจาคไปนะครับ